มีสองดอก สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผึ้งน้อยในต่างแดนเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็หนาวหนาวมาหัวใส่สูทด้วยนี่ หนาวเย็นท่านผู้ชม เย็นเขาได้ตับในไต มื้อนี้จะพาท่านผู้ชม ไปเก็บเห็ดเพิงหวานท่านผู้ชม ประเทศฝรั่งเศสไปเบิ่งว่าเห็ดเพิงน่ะออกไปท่านผู้ชม ไปไปชมพร้อมๆกันในช่วงต่อไปนะท่านผู้ชมเนาะ ไปท่านผู้ชมหาเห็ดมันเห็นแล้ว เฮ้ยเอาบ่ เฮ้ยสวยงามไหมท่านผู้ชม เฮ้ย สวยงามหมุนอ่ะป้าด โอ้ยอีหยังล่ะท่านผู้ชมมาเกิดอยู่นี่ มันนี่น้ำหองถอคนค้างโอ้ยท่านผู้ชมเห็นอีกแล้วค่ะเป็นยังไงสวยไหมคะสวยไหมคะ อุ้ยคุณเป็นเกียร์อยู่นะคะเนี่ยแต่ว่าสวยจะเอานะคะ จะเอานะคะ เนี่ยสวยมากเลยจ้า โอ้ย คุณก็ตุมุติมิอีกแล้วนะจ๊ะเนี่ยโอ้ย สวยงามจะสวยงามเอาอีกแล้วนะคะ กินลั่นในดงเห็ดคนเดียวนะจ๊ะ เห็นบ่จ้าโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชมเห็นอีกแล้วจุ่มที่สี่ละเด้อบาทนี้บ่ดอกนี่ไม่กี่หน่อยข้างขางพ่อมเห็นว่าข่อยมันก็เห็นนี่เห็นบ่นี่ เฮ้ยเป็นไงสวยงามท่านผู้บ่ได้ข่อยได้อยากหลอกเขาเจ้าว่าหลายดอกเขาดินี่ข่อยเห็นอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ยโปรดติดตาม เห็นบ่ หัวผู้โวอยู่ในท่านผู้ชมมันดอกโอ้ยกำลังออกท่านผู้ชม โอ้ยคุณมาสวยงามเห็นเนาะเห็ดคุณเห็ดจ้า เดี๋ยวข่อยจะมาสอมที่หลังไปหากันเข้าไปไป ท่านผู้ชม มันอยู่น้ำหมดเนาะเห็นบ่เห็นบ่เห็นหัวบ่นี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 ่เออข่อยสิเอาสเบิงหุ่นอุ้ยอุ้ยมีสองดอกอุ้ย พระเจ้าจอด อู้มาสวยงามแท้พี่น้องอุ้ย อุ้ยจุ่มจุ่มอยู่ ยำกลมกลมเลยรุ่นเนี่ย นี่เขาก็ซ่อมท่านผู้ชมนี่ แบบนี้ท่านผู้ชม ซ่อมตัวเขา บ่ ก็เอานี่ออกแบบนี้ออกท่านผู้ชม ซ่อมเห็ดท่านผู้ชมเก็บแล้วก็ต้องซ่อม หันไปป่าใหญ่นะท่านผู้ชมมาซ่อมบ้านบ้านหน่อยจังซี่เขาซ่อมอยู่นี่เลยกับที่เลยท่านผู้ชม เห็นป่าใหญ่นี่คนหลายท่านผู้ชม ป่าใหญ่คนหลายบ่มีเวลาซ่อมดอกเก็บอย่างเดียว ไปซ่อมที่หลังท่านผู้ชม บ่สวยงามหนึ่งดอกสวยงามเลย เห็ดหยังมาปูมาปูงามเลยท่านผู้ชมโอ้ยมากหลายเห็นบ่ สวยงาม ดูสิเขาก็ต้องซ่อมบ่ท่านผู้ชมซ่อมบ่เห็นบ่ซ่อมดินออกนี่ บ่ซ่อมไปซ่อมบ้านนี่มันก็อาจสิซ่อมยากท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่อันกี่ดินเนาะท่านผู้ชม ก็มีดินมาล่ะ แล้วก็ต้องซ่อมท่านผู้ชม โอ้ไปเอาอะไรไปดูกิน ซ่อมเถอะท่านผู้ชมซ่อมเห็ด เนาะ สวยงามท่านผู้ชมโอ้ยท่านผู้ชมได้แกงนึงคนนี้เนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชมมันธรรมดา ออกดีออกก็ออกท่านผู้ชมเห็นบ่คู่นี้นี่แม่กับลูกท่านผู้ชม ช่วงนี้ช่วงเห็ดอยู่ท่านผู้ชม หากินยากแล้วเขาก็ไม่ได้ออกทุกที่ท่านผู้ชม มันเป็นบางหมองที่ออกท่านผู้ชม แล้วก็สำเราออกท่านผู้ชมสิ ดินมันออกท่านผู้ชม สวยงาม นี่ได้เท่านี้แล้วท่านผู้ชมพุ่นน่ะ เฮ้ยสวยงามบ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเท่านี้ละจ้ามื้อนี้ป้างามค่ะงามแน่ท่านผู้ชมอันแรกดิเก็บออกมากองไว้ซะก่อนท่านผู้ชมแล้วค่อยสอมที่หลังท่านผู้ชมเห็นบ่ เฮ้ยมันงามปานให้ก็เห็ดปวกท่านผู้ชม พุ่นน่ะเขาอยู่ในดินท่านผู้ชมกำลังงาม เฮ้ยเนาะมาเด้อมาเก็บเห็ดผู้ใดอยากได้ มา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 โอ้มาเก็บซอยข่อยเนี่ยพุ่นน่ะหลายคักหลายเนี่ย ไงเอาไงเอาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเฮ้ยหลายคนหลายเยอะคอยพี่น้องเกิดยังเกิดว่าเป็นโม่แต่สวรรค์ไม่แต่ว่า เกิดยังไงแผ่นดินขึ้นเกิดท่านผู้ชมฮึฮึดูมึงดูมึงดูมึงดูแต่สวรรค์มาจะว่าคนพี่น้องโอ้ยมางามแท้พุ่นน่ะ เห็นบ่เป็นตะสวรรค์นี่ดิเขาได้เกิดเห็นอันทั่วนะท่านผู้ชมหลายโพดหลายเรือ โอ้ยขอยกับม่วนอยู่ผู้เดียวละบาทนี่ โอ้ยออกจากบ้านเฮ็ดไงวะเนาะข่อยเนาะของมาท่านผู้ชมมากมากมาเก็บเป็นชีวิตจิตใจโอ้ยตะสวรรค์สวรรค์ท่านผู้ชมพุ่นน่ะ โอ้ยงามค่ะท่านผู้ชม สอมที่หลังท่านผู้ชมเก็บก่อน โอ้ยไหนบ่ เห็นแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมอ้วนๆอวบๆท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ย หลายหลายท่านผู้ชมหลายเก็บบ่ไหวบ่ไหวข่อยเนี่ยโอ้ยหลายท่านผู้ชม ทั่วโอ้ยร้อนต้องเที่ยวด้วยท่านผู้ชมนะ สอมเนาะก็เอ็กซีท่านผู้ชมเห็นบ่ คือสอมเห็ดทั่วไปแหละท่านผู้ชมเนาะแก คอย ขาเขาออกว่าขาเขาดินหลายท่านผู้ชมคันบ่เอาออกตอนนี้นะย้ำล่างนะ นี่ล้างยากท่านผู้ชมเห็นบ่เป็นจังซี่ ใส่กับคู่เฮา เมืองขาบ่สวยงามนะท่านผู้ชมมื้อน่ะโอ้ย รูปออกก่อน ขี้ดิน ตอนสิไปถือเห็ดซุมอื่นมันจะเปลี่ยนน้ำกันเบิดอีกล่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ ใส่กับคู่ ท่านผู้ชมโอ้ยเบิ่ง เยอะแยะเลย เนี่ยบักหลายหนึ่งเจ้าเห็ดทั่วเห็ด ดำเห็ดเผิงท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อท่านผู้ชมเด้อบ๊ายบายท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้า